ครับ มาพี่ด็อกครับกองหน้าสายเชลซี อีกคนหนึ่งคือต้องบอกว่าเป็นตัวรองอ่ะในปีของ LH นะ เพราะว่าราคาไอคอนมันแพงเหลือเกินว่ะแสนกว่าล้านครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ก็ drop ลงมาเยอะอยู่นะ แต่ก็ค่าพลังยังถือว่าใช้ได้ครับถือว่าดีเลยแหละสำหรับดร็อกบาปี LH นะ แล้วก็สำหรับผมสายเชลซีต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะหายากนิดนึงนะ เพราะว่านักเตะมันยังออกมันน้อยครับ แต่เชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะหลายๆคนน่าจะหามาใช้กันได้ไม่ยากครับ ราคาอาจจะแพงนิดหน่อย นิดหน่อย มาดูกันว่าพี่ด็อกเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นไอคอนด้วยนะ ยังไม่เคยเล่นไอคอนเลยครับ ยังไม่รู้ว่าความรู้สึกไอคอนมันเป็นยังไง แต่ว่าไอ้ดร็อกบาตัวเนี้ย ต้องบอกว่า หลายๆอย่างมันก็เก่งแล้วนะ อันนี้ยังไม่อยากคิดภาพว่าไอคอนมันจะเก่งขนาดไหนครับ คือดร็อกบาเนี่ยผมเคยเล่นใน FIFA 20 แล้วมันไม่เก่งแบบมันไม่เก่งเลยว่ะใน FIFA 20อะนอกจากยิงคมแล้ว อย่างอื่นเฉยๆครับเพราะว่ามันคล่องตัวโคตรจะน้อยครับ คือนักเตะตัวใหญ่และคล่องตัวน้อยมันเล่น ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะสำหรับใน FIFA ครับ แต่พอมาเป็นใน FIFA 4 เนี่ย ความคล่องตัวเริ่มต้นมันเปิดมาเยอะมากครับ แล้วก็ตัวใหญ่จริง แต่มันเสือกเลี้ยงบอลเก่งครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเล่นแล้ว คือผมเล่นนักเตะกองหน้ามาเยอะมากเลยในเกมอะแต่ว่าดร็อกบามันจะมีการหาช่องที่ผมใช้คำว่า แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาครับ คืออย่างไอเชฟเชนโก้เนี่ยผมใช้บ่อยใช่ไหมเวลาเชฟเชนโก้ไอตัว playmaker ของเราได้บอลเนี่ยเชฟเชนโก้มันจะวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยแบบเตรียมตัวที่จะวิ่งตลอดเวลาครับ แต่ดร็อกบาการหาช่องของมันประหลาดก็คือ ตอนแรกมันจะพิงก่อน มันจะทำตัวเหมือนเราตั้ง target man ไว้เว้ย แต่พอเผลอสักพักหนึ่งมันถึงจะวิ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้มันจนถนัดแล้วผมว่ามัน ก็ work อยู่นะ อารมณ์เหมือนมัน หลอกล่อ AI อ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ว่าสไตล์การหาช่องมันประมาณไหน แต่ว่ามันแปลก ผมเพิ่งเคยเจอคนที่มันมีวิธีการหาช่องเฉพาะตัวแบบนี้เนี่ยสำหรับดร็อกบาครับ ในปีของ LH มันดูจังหวะต่างๆ แล้วกันเนี่ย จังหวะนี้กลางสนาม ได้บอลแทงให้พี่ด็อกครับ คือข้อเสียมันไม่ใช่ข้อเสียของพี่ด็อกหรอกแต่ว่า ไม่ว่านักเตะคนไหนเวลาแทงมา เวลาเราหวังว่า แทงช่องนี้ให้มันหลุดอะแต่พอเผอิญว่านักเตะมาจับบอลspeed มันจะตกครับ อันนี้ก็เป็นทุกคนแหละ พี่ด็อกก็ถ้าเกิดได้แทงแล้วได้วิ่งก็หายเหมือนกัน เพราะ speed เริ่มต้นถือว่าจัดอยู่ ทางกลางสนามครับพี่ด็อก พี่ด็อกไปเอง พี่ด็อกคลองไว้แล้วก็ยิงไกลคือนักเตะฟีฟ่าออนไลน์4เนี่ยต้องบอกว่าตัวไหนที่มันยิงไกลดีเนี่ย อันนี้ถือว่า ปกติแต่ตัวไหนยิงไกลไม่ดีเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ไม่ค่อยน่าใช้ก็เพราะว่ามันเป็น meta ยิงไกลไงเพราะว่ายิงไกลเนี่ย คือโอกาสเข้ามันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะและดร็อกบาก็ ดีเลยสำหรับเรื่องการยิงไกลครับ ส่งมาพี่ด็อกอีกทีนึงพยายามหลอกล่อเลี้ยงบอลดีมากนะสำหรับนักเตะที่มันตัวใหญ่ขนาดนี้ครับเลี้ยงบอลแล้วเวลากดอนาล็อกทิศทางซ้ายขวาซ้ายขวาบอลมันไปเร็วอยู่ พี่ด็อกเขาเลี้ยงบอลเก่งอยู่ซึ่งก็ค่อนข้าง ดีเพราะนักเตะตัวใหญ่เลี้ยงบอลดีเนี่ยมันค่อนข้างจะ ขี้โกงอยู่นิดหน่อย ตอนนี้หมุนส่งมาโซล่าและดร็อกบายิงเข้าไป เสาแรกครับผมเรื่องยิงก็สอบผ่านในทุกกระบวนท่า ทางขวาครับ วิ่งหาช่องส่งมาแซงแล้วก็จะมีหลายๆจังหวะนะที่มันจะแบบว่า จะว่ามั่วก็ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ถ้าเกิดมองดีคือมันก็ใช้ความแข็งของมันเป็นประโยชน์นะจังหวะแบบเบียดเบียดมั่วๆแข็งๆแล้วก็เข้าไปยิงได้ครับพี่ด็อกก็มีให้เห็นบ่อยอยู่ครับ แล้วจังหวะนี้ skill เข้ามาดึงจังหวะหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปครับ เรื่องความเร็วไปกับบอลก็พริ้วเอาเรื่องอยู่สายเชลซีก็ผมว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะผมก็อยากได้ครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คิวมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวรอไปเปิดเอาเองดีกว่า <laughs> จะได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้จังหวะที่ผมบอกว่ามันเหมือนจะมั่วนะแต่ดูจังหวะเมื่อกี้นี้กองหลังมันก็พยายามจะมาแย่งเลยนะแต่ว่าพี่ด็อกก็ใช้ความแข็งครับแล้วก็ได้มาจบสกอร์จังหวะนี้ครับ ความนิ่งก็ถือว่าดีนะนักเตะที่มันไม่ค่อยนิ่งเนี่ยเวลามี เหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นแบบจุดโทษช่วงนาทีสุดท้ายอะไรเงี้ย composure ค่าพลังในเกมมันน่าจะเป็น ควบคุมอารมณ์ถ้าผมจำภาษาไทยไม่ผิดนะ คือคนที่มีค่านี้ก็จะนิ่งครับช่วงเวลาท้ายเกมยิงจุดโทษอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วจากนี้พี่ด็อกเลี้ยงบอลมาพอระยะไกลไม่มีคนประกบก็สับไป เรียบร้อยครับจังหวะนี้พี่ด็อก อยากได้ครับอยากได้บวก5นะก็น่าจะพอถูไถน่าจะพอ เล่นได้แหละถ้าเกิดเรายังมีตังแบบไม่ถึงไอคอนนะซึ่งหลายๆคนเนี่ย ซื้อสมมุติว่าผมรีวิวไอคอนไปหลายๆคนก็บอกว่า ก็ดีก็ดีแต่ว่ากูก็ไม่มีปัญญาซื้ออยู่ดีครับพี่แต่ตัวนี้ก็คิดว่าหลายๆคนแหละน่าจะเก็บตังค์ซื้อกันได้ไม่ยากครับ สำหรับพี่ด็อกปีนี้ส่งมา บากาโยโก อีกทีนึงครับพี่ด็อก จับบอลเนี่ยจังหวะนี้มีความแข็งนิดนึงพยายามหาเหลี่ยมแล้วพอได้เหลี่ยมบังแล้วก็จบสกอร์จังหวะนี้ครับความแข็งแกร่งก็ยังเอาเรื่องอยู่นะดิเดียดร็อกบา จังหวะนี้ตัดบอลได้บากาโยโก้ส่งมาแหลมมีตัววิ่งครับ ฮาซาตอนนี้พี่ด็อกก็พยายามจะวิ่งวิ่งไปเรื่อยนะเพื่อที่จะหาช่องครับแต่ว่ายังส่งไม่ได้ครับสุดท้ายต้องตัดสินใจเลี้ยงเข้ามาเองนะแล้วก็ตบให้พี่ด็อกแย่ๆเข้าไป เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ต้องชมว่าหาพื้นที่ในการจบได้ดี พี่ด็อกใช้ความแข็งครับแล้วก็หน้ากรอบเขตโทษ ไม่ต้องมีจังหวะวิ่งเงื้ออะไรมาก มีจังหวะเงื้อเท้าเล็กน้อยจบสกอร์เข้าไปได้ แทงมาจังหวะนี้ พี่ด็อกไปเองครับจังหวะนี้โชว์ความเร็ว แล้วก็ดึงจังหวะหลอกได้ดีนะเรียบร้อยไป สำหรับดร็อกบาในปี LH นะ ถามว่าราคากับความเก่งผมว่าราคาเนี่ยมันน่าจะแพงกว่าความเก่งของพี่เขาแหละแต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่า คือหลายๆคนก็อยากได้นะไอ้นักเตะที่มันมาแบบเป็นตัวแรกอะไรเงี้ยอย่างกาก้าหรือแบบซีดานที่มันมีไอคอนแล้วก็เพิ่งมีปีนี้เป็นตัวรองเนี่ยราคาก็จะดุๆหน่อยครับก็พอเข้าใจได้แต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้มากๆและก็สำหรับคลิปนี้นะดีเดียดร็อกบาในปี LH ฝากไว้ประมาณเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงเจอกันครับผม